สวัสดีเพื่อนชาว Socialcam วันนี้นะคะ เราอยู่กับแม่เหล็กไทยค่ะ นะคะ นัดผู้ชายไว้ค่ะ นัดผู้ชายไว้สองคนค่ะ มันยังไม่โผล่หน้ามาเลยค่ะ วันนี้เราจะมาถ่ายคลิปตบกันนะคะ นี่ค่ะน้องปอค่ะ เพื่อนดูหน้าไว้นะคะ เราจะเอาคลิปไปลงสมาคมนิยมตบ15บวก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 นะคะ เอาละค่ะ ทุกคนคงอยากเห็นหน้าแม่เหล็กไทยมากแล้วนะคะ ได้เลยค่ะเดี๋ยวฉันจะถ่ายให้ดูนะคะ ทักทายเลยค่ะ
โอ๊ย ยกถึงยอด
แม่เหล็กทักทายเพื่อนชาว Socialcam ของหนูหน่อยค่ะ แม่เหล็กหญิงมากค่ะ บอกไว้เลย
อย่าไปอันนี้
ตบแล้วค่ะ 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 เริ่มแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะ เอาแล้วค่ะน้องปอเลยแล้วค่ะ วิ่งแล้วค่ะ วิ่งแล้ว วิ่งแล้วค่ะ เอาแล้วไง เอาแล้วไง วิ่งออกไปนู่น เอาแล้วนู่น
ไม่ใช่สิ่งที่เป็นไปแล้วคือ
ก็นี่แหละค่ะ ก็ตบกันแล้วนะคะ